อาร์ตพศุตม์เปิดรายได้ธุรกิจหมูกรอบรับทรัพย์อื้อ เป็นนักแสดงหนุ่มสุดหล่อกล้ามแน่นที่ขยันมากๆเลยแหละค่ะสำหรับหนุ่มอาร์ตพศุตม์ที่นอกจากงานในวงการแล้วเจ้าตัวยังผันตัวเองมาเป็นพ่อค้าขายหมูกรอบ มีออเดอร์จากลูกค้าเข้ามารัวๆ สร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำให้หนุ่มอาร์ตเลยทีเดียว ล่าสุดในรายการคุยแหลกแดกดึก EP 21 อาร์ตยังได้เผยถึงรายได้ของธุรกิจหมูกรอบว่าหมูกรอบเดือนหนึ่งทำรายได้เป็นแสน ซึ่งเกินค่าใช้จ่ายของตน เลยนำเงินที่มีไปโปะบ้านไปเลย คนเยอะขนาดนี้ขายทัน ให้คนไปช่วยประมาณ 14 คน ถามว่าทอดวันละกี่โล วันนี้วันเสาร์ก็ 300 กว่า 10 โมงเลิกบ่าย 3 ตอนนี้มีคนช่วยทอดแล้ว ถ้าคนทอดป่วยเราก็ไปทอดเอง ถ้าขยายกิจการจะทอดยาก ไม่อยากให้ใครมาแตะแบรนด์เรา พ่อค้าหมูกรอบ รายได้ปังมาก พ่อค้าหล่อขยันสุดๆ